อ่าหยอดหยอดเออให้น้องให้น้องเล่นด้วยน้องเล่นด้วยเออขึ้นเลยขึ้นเลย อ่าขึ้นกันเยอะๆเออขึ้นไปอ่า หยอดดิลูกหยอดสองเหรียญ อ่าโอเค bye bye ก่อน bye bye คิม <coughs> โอ้โหทำไมเล่นกันเยอะจัง <laughs> เล่นกันเยอะมากเลยโอ้โห คิมคิมนั่งดีๆลูก อ่าอ่าขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย อ่าขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นเลย โอ้โห มาช่วยเล่นกันเยอะมาก <laughs> คิมคิม คิม อ่านิว เลย <laughs> เล่นทางนี้แล้วเลิกแล้วนะพอแล้วนะ เหนื่อยแล้วเนี่ยดูหน้าเดี๋ยวขึ้นเลยขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยขึ้นเลย อ่าขึ้นเลย อ่า อ่าขึ้นเลยขึ้นเลยจับน้องด้วยจับน้อง อ่าจับน้องไว้ อ่านิวนิวนิวจับน้องไว้นิว วันนี้วันเดย์โอเคโอเค เออจับน้องไว้จับน้องไว้นะ นิว <laughs> อ่ะไม่เล่นก่อนล่ะ ลงม้าได้ไงม้าขี่อยู่ ม้าวิ่งเร็วๆลงม้าได้ไง ฮะ อ่าหมดไป โอเคนะพอแล้วนะพอแล้วลูกพอแล้ว
อยากเล่นอันนี้กับ
นะ
อยากเล่นอันนี้กับนิวอ่ะ
พอแล้วกลับบ้านเถอะ ไปลูกพอแล้วกลับบ้านเถอะนะไปครีมพอแล้วลูก เหนื่อยแล้ว อะไร
อยากเล่นอันนี้กับ
อ๋อไปไปอ่ะไป